ในช่วงวันที่ 30-31 สิงหาคมนี้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ กับมีลมแรงในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้เนื่องจากพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงบ่ายวันที่ 30 สิงหาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาวตอนบน และจะอ่อนกำลังลงอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตามแนวร่องมรสุม เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในคืนวันที่ 30 สิงหาคม และเข้าปกคลุมภาคเหนือในวันที่ 31 สิงหาคม ส่วนในช่วงวันที่ 1-4 กันยายนนี้ ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักมาก พื้นที่ในภาคตะวันออก